สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมาพอกันทางช่องวิมลเพื่อนคนทำเกษตร สำหรับท่านใดเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งน้ำเด้อครับเด้อเพื่อได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆก็สำหรับเสาร์มื้อนี้พี่น้องเสาร์วันจันทร์ พามาอยู่ทางตลาดนัดโคกระบือทางอัน บ้านดอนทอยพี่น้อง อำเภอ อากาศจังหวัดสกลนครเด้อพี่น้องเด้อ พามาเบิ่งบรรยากาศตลาดพี่น้องพามาสอบถามราคางัว ว่าราคางัวตลาดทางดอนทอยเนี่ยมัน ถูกหรือมันแพงพี่น้องช่วงนี้รถกำลังเข้าพี่น้องทั้งรถเกษตรกรรถอัน พ่อค้ากำลังเข้ามา เพราะว่างัวมันราคามันถูกคนก็อยากซื้อไปเลี้ยงช่วงนี้พี่น้อง มาพี่น้องมาเข้าไปพร้อมกันข้างในพุ่น มื้อนี้รถหลายงัวสิคงสิหลายอยู่พี่น้อง เข้าไปข้างในน้ำกันพี่น้องงัวข้างในพุ่นละมันหลายอยู่แต่ว่าเบิ่งราคาเบิ่ง ว่าราคามันแพงหรือมันถูกเบิ่งน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ ห้อยทมินได้หยังละมา
ของไผ่
ของไผสั่นของห้อยนี่บ่
แล้ว
บ่ บ่แม่นของเฮาบ่
บ่ ของผมขายหมดแล้ว
โอ้ขายเบิดล่ะได้มาจักตัวเหรอ
ควายสามตัว
ขายให้เวียดนามบ่
เวียดนามเวียดคนไทยเขากัน
โอ้
ไปเมื่อเลย
ไป เมื่อมาแล้วก็เมื่อตัว ของไผละห้อยเสน่ห์
ผมบ่จักเลยครับ
บ่ ได้หยังมาสมมุติของเฮา
เอาควายมา
ปล่อยมาขายเหรอ
ควายแล้วครับ
ขายให้เวียด
ครับ
เวียดเหมาเบิดช่วงนี้เนาะ
ครับ
ราคาได้ดีอยู่บ่
ราคาก็ธรรมดาทำตัว
บ่ซ้ำตัวมันนี่ติ งัวเถิกใหญ่
สมมติตัดต้อม
เศร้าหา งัวเนื้อพี่น้อง เพิ่นว่าราคาเศร้าหาว่าซั่น ตัวบักใหญ่หนึ่งราคาห้องต่อได้น้อยอ้วนเนาะ
ต่อได้ครับ
เพิ่นว่าต่อรองได้พี่น้องเป็นควายเป็นงัวเนื้องัวเนื้อ มาจากตัวละมื้อนี่
มา สองสามตัว
ขายเบิดเหรอ
ขายแล้วครับตัวใหญ่
โอ้ตัวใหญ่นี่ก็แม่นเท่าไดบักใหญ่น่ะขายนั่น40,000ด้วยตัวนะ40,000ไป โอ้
ขายแล้วบ่ยัง
เดี๋ยวว่าเหลือตัวนี้เศร้าเก้าเนาะห้อยอ้วนเนาะ ผู้ใดสนใจเบอร์ติดต่อเขาเบอร์หยังล่ะ
080
080
741
741
7825
แล้วก็
7825
7825เด้อพี่น้องเด้อเป็นงัวเนื้อพี่น้อง
ซบบูด
อ้วนร้อยศพเพิ่นว่าโอ้มาเลยงัวหลายน้อยคอกเนาะ เพิ่นว่าอยากได้ใส่ได้เลือกเอาโลดมีทุกขนาดพี่น้อง
8,500ค่ะ
แม่ลูกนี่8,500
แขวซี่เลย
แขวซี่
แม่นค่ะ
ลูกแรกบ่
แม่นค่ะ
ลูกแรกแขวซี่ลูกก็ลูกแม่เนาะ
ค่ะ
8,500นี่ราคาห้องเนาะ
จ้า
ราคาห้องเพิ่นว่า ราคานี่ต่อรองได้มีโคมเดียวนี่บ่
แม่นแม่น
ของห้อยต้อม
ตลาดมีเท่านี้แหละห้อยต้อมค่ะ
เนาะ 8,500ห้อยต้อมราคาต่อรองได้เบอร์ติดต่อเขาเบอร์
062
062
313
313
0428
0428
งัวสองตัวหอดหมื่นค่ะ
เนาะ 8,500เด้อพี่น้องเด้อนี่ผู้ใด
ลูกแรก
ผู้ใดอยากได้ก็โทรเข้ามาเลยพี่น้องลูกแรกลูกแม่ย่างดีเป็นงัวไทยสำหรับคนมักงัวไทยพี่น้องโทรมา ต่อเอาพี่น้องเพิ่นห้องไว้ซื้อดอกเพิ่นขายเพิ่นบ่ได้ขายเท่านี้ดอกเกินพี่น้อง ลูกปีปัตเตอร์บ่คือออกจังซี่ แม่สีขาว ลูกออกสีดำๆคือแมวนี่คือสีคือแมว แต่ว่าหันบ่เห็นเจ้าของเพิ่นพี่น้องเอาไปแล้วห้อยอันซักนี่
ยายอะไรยังก่อน นางน้อยยายมวยยายยังก่อนนะบ้านน้องเสียยายมอนนะ
โอ้ของยายหมอนของห้อยน้อยห้อยน้อย
โอ้ย
ของเจหมอนติ <laughs> เพิ่นห้องจักบาทอ่ะ
เจ๊บอลเจ๊บอล
<laughs> เพิ่นห้อง
เจ้ามาลงคลิปแล้วแม่
<laughs> จักบาทละนี่ติ
บ่ได้จักราคาไหนบ่ลงไหนพี่
โอ้จักราคาติฮอดมือเลยไปนี่
ผ่านฮอดมือเราไปเราเอา เอ้อะไร
ตัวนั้นบ่ฮอดหมื่นแม่มันคนละตัวเนาะ
9,500 9,500
ฮะเท่าใดเท่าใดล่ะ
ตัวนี้17น่ะต่อรองได้เด้อ
โอ้แม่ลูกนี่เนาะ
แม่ลูกแม่ลูก
ลูกกัด
ลูกกัดเนาะ เพิ่นว่าเป็นลูกกัดเด้อพี่น้องนี่ลูกแม่บ่ล่ะ ก็ลูกเถิก
หายากเด้อแบบ
เนาะหายากเพิ่นว่าลูกกัด ราคา17,700
บ่มีอีกแล้วกัน
ต่อรองได้เนาะเบอร์ติดต่อเขาเบอร์ได้ล่ะ0หยัง096
396
396
0859
0859เนาะนี่เด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นว่า17ว่า17,000ต่อเอาพี่น้อง ต่อรองได้
หูเถอะเด้อนี่
เนาะ ลูกตัวผู้ลูกผู้งัวนัวงัวเถิกใจพี่น้อง ถึกตัวให้เหรอ
55,000 56,000เลย
โอ
56,000ถึง้พวกเราตัวเรา
บ่ฮอด30,000 26เนาะ นี่พี่น้อง ครับครับ26เพิ่นว่าถึกตัวละ26 55,000แล้วอยากได้ แม่นบ่ล่ะ นี่ งัวเถิกใหญ่พี่น้อง ราคานี่ต่อได้เด้เนาะต่อรองได้พี่น้องของพ่อแสงเนาะเบอร์เฮาจำได้บ่ล่ะ เบอร์น้ำลูกไส้เนาะ เออน้ำลูกไส้พี่น้องห้องพ่อแสงพ่อแสง เพิ่นบ่ได้ถือเบอร์น้ำลูกไส้เพิ่นว่าจะได้25 26นี่ล่ะ นี่พี่น้อง ขาบักไงสูง ไงอยู่พี่น้อง แต่ลูกชายเพิ่นเบอร์หรือหาแนมหาลูกชายเพิ่นบ่เห็น เบอร์ติดต่อเพิ่น ว่าเถิกใจ26เพิ่นว่า พี่น้องลูกแรกเพิ่นบ่
แม่นครับมันเพิ่นว่าผสมมาเลยได้บ่แต่ว่าผสมโตครับ
โอ้แม่ ลูกงามเนาะ
ครับ
โอ้ลูกงามดีพี่น้องเป็นงัวไทย สูงเท่าไรแม่เพิ่นก็ลูกนี่ความสูง
บ่ร้อยเก้าไปอยู่
120เลยเนาะ แต่ว่าแม่น่ะสมแล้ว
ครับแม่ผสมแต่ว่าผสมโตนะครับ
โอ้แม่นี่สมโตไว้พี่น้อง แต่ว่างัวสดดีอยู่งัวงามอยู่ชิ่งดีอยู่เท่าใดเลยแม่ลูกราคานี่
ห้อง38,500อยู่ก็ห้องเด้
ราคาห้องเนาะ เพิ่นว่าราคาห้องไว้ซื่อๆพี่น้อง38,500 ราคาเนี่ยยังต่อรองได้อยู่เด้อพี่น้องเด้อ
ต่อรองได้
ห้องห้อยยังเหรอฮะ
หอยวี่ครับ
ห้อยบี้เนาะเบอร์ติดต่อเขาเบอร์
082ครับ
082
579
579
5659ครับ
5659ห้อยวี่เด้อพี่น้องเด้อ ราคาเนาะ
ต่อได้ 100 โลส่งฟรีเด้อครับ
เพิ่นว่า100 โลนี่ส่งฟรีพี่น้อง ราคานี่ต่อรองเอาพี่น้องผู้ใดสนใจเลยโทรเข้ามาเลย
500ก็ได้100ก็เฮ็ดใบ40 บาทเลยอยู่60 บาท500ก็เอารอดมา
เอารถเพิ่นสิมีคนซื้อแล้วใช้รถตั้งแต่50 บาทยังเอาอยู่
60 บาทอ่ะ ขายรถเนาะ
12งัวแม่นางพี่น้องเพิ่นซื้อกันในตลาดนี่ล่ะ โอ้ลูกเคฟเป็นพ่อพันธุ์เนาะ ได้ยักเดือนละอายุเพิ่นยัก
8 เดือน
18 เดือนพี่น้องเพิ่นว่าเป็นลูกเคเอฟเปอร์เซ็นต์ พ่อพันธุ์ได้เด้อพี่น้องสูงเท่าไหร่ฮะ
ขายแล้วตอนนี้ยังตัวเดียวพี่ร้อย
ที่บอด35
เนาะ135พี่น้อง
ครับแพง
แข้งขาบอกไงลูกบักเคเอฟเบอร์ราคาเท่าไหร่ราคามัน
27,000
27,000เนาะ
ต่อรองได้
ต่อรองได้พี่น้อง สำหรับผู้ใดอันนี่เป็นสนใจไปเฮ็ดพ่อพันธุ์พี่น้อง เฮ็ดพ่อพันธุ์ได้27บ่ติ ราคานี่ต่อได้เนาะมายักตัวละมื้อนี่
มากับโคมหนึ่งครับ
โอ้นี่เนาะ อันนี้เป็นแม่ลูกอันบักเทิกนี่27พี่น้อง
แม่มานแม่ท้อง8 เดือน
โอ้แม่นี่ท้อง8 เดือนแล้วลูกแม่ยังดีเนาะ
แม่พร้อมครับ
แม่นี่ก็ประมาณ135เนาะ
ครับผม
ราคาเท่าไหร่แม่ลูก
คู่นี้37,500ครับ
37,500เด้อพี่น้องเด้อราคาต่อรองเลยเนาะห้อยหยังเนาะ
ห้อยนัดครับ
ห้อยนัดเบอร์ติดต่อเขาเบอร์
062
062
158
158
3094ครับ
3094พี่น้องเป็นแม่ลูก กับพ่อพันธุ์เด้อพี่น้องเด้อผู้ใดสนใจก็โทรมาสอบถามเมื่อเอาพี่น้อง มันก็
แต่เก้าขาย
เนาะ
30,000
มันก็งามสมราคาแล้วเนาะ เนาะ แม่สาวสูงเท่าไหร่104พุ่นฮอดบ่ฮอดหรอกเนาะ
103ไป
137อีบ่ ถ้าราคาเท่าไหร่ราคามัน
ไว้แล้วเนี่ย
17ครับ
โอ้ราคา17,000
ตัวยิ่งเดียว
นี่ห้อยเพิ่นยังออดกันอยู่นี่พี่น้องแต่ว่าเจ้าของเพิ่นจะได้17 17,000แม่นางนี่พี่น้องเนาะ
บ่แล้วครับบ่แม่น17,000เนี่ยครับนี่
ฮะ
จะได้15
บ่คือผู้เพิ่นห้องหรือแม่ <laughs> เจ้าของเพิ่นจะได้17,000เนาะ ผู้ต่อนี่ต่อจะได้15
ยังต่อบ่มักบ่ต่อ
เพิ่นนั่นมันก็เป็นตะเลี่ยงอยู่เนาะ17พี่น้อง17เพิ่นว่า17นี่ต่อรองได้เนาะเบอร์ติดต่อเฮามีเบอร์เนาะเบอร์ได้เนาะ
065
065
293
แล้วก็
293
293
9213
9213ด้วยพี่น้องเด้อเพิ่นว่าจะได้17แต่ว่าต่อได้อยู่ดอกพี่น้อง
เฮ็ดได้13
ห้อยเพชรเพิ่นให้เพิ่นถือพวกเพิ่นก็บ่ขายให้แล้ว บ่ เอ้า
ครับผม
แม่สาว
แม่สาวสองตัว
ใส่ละตัวหนึ่ง
นี่ครับ
โอ้นี่เนาะ
ได้23,500
อันนี้งัวไทยเนาะเป็นงัวไทยอันนี้งัวไทยคือกันบ่นี่
ครับผม
สองตัวนี่มัน23,500นั่น
ครับผม
นี่พี่น้อง เป็นงัวแม่นางนี่ แม่นี่สมมาไปนี่
อันยังบ่ทันได้สมแม่สาวครับ
โอ้สาวทั้งสองเนาะกำลังสิขึ้นตัวนี่แม่
ครับผมกำลังขึ้น
นี่เป็นสัตว์แล้วพี่น้องนี่ ราคา23,000สองตัวเนาะ
ต่อได้ต่อได้
เพิ่นว่า23,000นี่สองตัวนี่23,500เนาะ นี่พี่น้องเป็นแม่นาง เพิ่นว่าราคานี่ยังต่อได้อยู่ส่งบ่ล่ะเอามันสิเป็นสัตว์มาทั้งสองตัวนี่
ฮะ
ตัวนี้ก็สิเป็นสัตว์แล้ว
ครับผม
เนาะมันขึ้นเลยไหม
ขึ้นมาสองครับขึ้นเริ่มขึ้นแล้ว
ส่งจักโลเหรอ
บ่ได้ส่งครับ
บ่ได้ส่งมาเอาเองบ่ราคานี่ราคามาเอาเองพี่น้องเพิ่นว่าหันส่งก็บวกค่าน้ำมันเนาะ
ครับ
อัน23,500นี่บ่ได้บวกค่าส่งไว้
ครับผม
นี่พี่น้อง เพิ่นว่า23,500นี่บ่ได้ส่งเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นว่ามาเอาเอง หันไปส่งได้แต่ว่าให้เสียค่าน้ำมัน
ครับผม
เสียค่ารถเนาะ
ครับ
ห้อยหยังล่ะฮะ
พอจริงครับ
เบอร์ติดต่อเขาเบอร์
098
098
243
243
8112
8112เนาะ
ครับผม
พี่น้องผู้ใดสนใจโทรมา
เด้อ
ปานยิ้วเนาะ
แสนพันหมดแล้ว
ยิ้วแสนพันพี่น้องเพิ่นว่าผู้ใดสนใจแล้วก็โทรมาโลดพี่น้อง
ครับผม
เป็นงัวเลี้ยงแม่นางพี่น้อง
ครับ
แกมาเอาเองมันบ่ โอ้พาเพิ่นมาเอา เพิ่นเอาทีละยักตัวเบียดนี่
ว้าย
บ่อัน
มีรอยเอาเลย
โอ้ แต่ว่าเอาไส้ขนาดใดนี่
กัดทุกร้อยครับแต่มันอ้วน
โอ้ขอให้อ้วนๆเนาะนี่พี่น้องเพิ่นว่า ซื้อให้เวียดเฒ่าแก่เวียดมารับเองแม่นเบิดจูแล้วนี่ ว้ายผู้ใดมีงัวแล้วเอามาเด้อพี่น้องเด้อมาขายเพิ่นเวียดกำลังต้องการอยาก รับบ่อันเนาะมีร้อยเอาร้อยแต่ว่าให้อ้วนขอให้อ้วน จอยอย่ามามักเนาะ เพิ่นเน้นตัวอ้วนๆพี่น้อง
ตัวไหนมันอ้วน มันกับแพงอยู่ตัวไหนมันจอยมันก็ถือแหล้ว
เนาะ เนาะมันอ้วนพุ่นแม่ใหญ่ๆจังซั่นพี่น้องพุ่นเห็นบ่ข้างในพุ่นโอ้ย มันเป็นแต่อยู่ตื่นแต่ท่วงใส่บ้านนี่ ของไผล่ะนี่ เวียดเอาเบิดเลยพี่น้องฟังนี่เวียดนามรับเบิดเลย แต่ละงัวเฮาอยู่ข้างในล่ะ งัวเถิกเนาะเวียดบ่ได้เอาบ่รุ่นนี่ น้อยเพิ่นบ่
มันลอยหน่อย
โอ้มันลอยหน่อยเนาะลอยจักบาทซ้ำนี่ หมื่น
12,000
โอ้ร้อยละ12,000ร้อยละ12,000ราคาห้องนี่เลยเนาะ ยังต่อรองได้อีกเบิ่นบ่
ต่อได้นิดนึง
จักตัวแล้วนี่ราคาเดียวกันบ่
ราคาเดียวกัน
นี่พี่น้องเพิ่นว่า12,000ว่าซั่นเพิ่นว่าต่อได้หน่อยหนึงว่าซั่นสองตัวนี่เนาะ นี่พี่น้องของห้อยหยังเลยฮะ
พร
ห้อยพรเบอร์ติดต่อเขาเบอร์
085
085
746
746
3308
3308เด้อพี่น้องเด้อสำหรับงอนเนี่ยพี่น้อง ผู้ใดสนใจแล้วก็โทรมาเลยพี่น้องห้อยพรเนาะทางใดบ้านเฮา
มานอน
ทางวานอนพี่น้องวานอน เป็นงัวเถิกงัวเนื้อพี่น้อง เนาะเนื้ออ้วนอยู่ดอกพี่น้อง จักบาทละห้อยแอร์นี่ จักบาทละนี่
เพิ่นยังได้3,500ครับผมให้สามโอ้เพิ่นยังได้37ผมให้3,500เพราะแบ่ง
โอ้ เหลืออยู่200
เหลืออยู่200ค่ากันอยู่200ค่าน้ำมันเมียบ้านนี่ไหมเนาะ
โอ้ เนาะ เอาคือบ่ขายบ่ได้บ่ มันรูปบ่ห้อยแอเพิ่นว่ามันรูปเนาะ200ก็คือรูป200ก็คือรูปเด้เนาะ รูป200ก็คือรูป
ไอ้ทางดอกลูกประมาณ300
ผู้อุ้ยเอาถ้วยมานี่ก็ได้ผู้อุ้ยเอาถ้วยมานี่ก็ได้
3,000 นี่งัวหน่อยพี่น้อง
เอา
3,700เพิ่นว่า
3,700นึงเนาะ
เนาะ3,700หนึ่งเพิ่นว่า
เอาล่ะพอ
ขายได้ก็ขายรถเนี่ย200นึงก็ได้
ให้ข่อยไปขายซะ200ให้มันข่อยซะไปแล้วเอาขึ้นรถข่อยจ่ายเงินสดเลย
ให้ได้ไปเล่มต่อติ ลูกตัวเถก เอาลูกขึ้นมาสักกันโซ่หนก่อน ได้ลูกจักตัวล่ะ ลูกแรกเนาะ แม่นี่สูงเท่าไหร่ฮะ103เพิ่นว่าลูกแรกเพิ่นว่าแม่นี่สมอีกแล้วไปล่ะ ยังบ่สมเนาะ โอ้มันทายเขียวอยู่เพิ่นว่า เท่าไหร่ล่ะราคาเพิ่น โอ้ห้องไว้ซื่อๆเนาะ ห้องไว้23,500พี่น้อง ราคานี่ยังต่อได้อีกอยู่ ของพ่อยังล่ะพ่อเก่ง เบอร์ติดต่อเฮาเบอร์
098
098
149
149
1609
1609เด้อพี่น้องเด้อผู้ใดเนาะ เนาะพี่น้อง ผู้ใด ครับบ่ ผู้ใดสนใจก็โทรเข้ามาเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นว่าราคานี่ต่อได้อยู่พี่น้องต่อรองเอา บ่แม่นมันตายแล้วบ่นี่คือห้อย
บอครับมันส้นเข้าใหม่มัน
โอ้บ่ดูว่ามันตายบ่แม่นเนาะ มันตายนะห้อยตกใจเด้เนาะขาดทุนเด้เนาะ นอนกึ่งดึงนึกว่ามันตายบ่แม่นพี่น้องมันนั่นแท่งเข้าใหม่ มันยามันเจ็บเข้ามันเลยนอนลง โอ้เป็นแม่ด้วยเนาะ
ตัวแม่
ตัวแม่ ตัวนั้นก็แม่บ่ตัวนั้น
ตัวนั้นตัวแม่บอกของผมตัวเดียว
ของเฮาบ่ โอ้เฮามีตัวเดียวนี่เนาะ มันเป็นงัวประมาณบ่งัวไทย
ก็ไทยเขาเนี่ยแหละ
มันหันสอดเนาะมันมีลึงแม่ก็สิว่ามันมีลึง โอ้ห้องไว้หมื่นเนาะ
ห้องหมื่นเด้อ
เพิ่นว่าราคาห้องนี่ราคาหมื่นพี่น้อง ห้องไว้10,000ราคานี่ยังสิต่อได้อยู่เป็นงัวไทยงัวไทยพี่น้อง เพิ่นว่า10,000ว่าซั่นราคาต่อรองได้บ่ได้ส่งเลยเนาะ บ่ได้ส่งด้วยพี่น้องมาเอาเองของห้อยหยัง
ห้อยต้อยครับ
ห้อยต่อยเบอร์ติดต่อเขาเบอร์
061
061
047
047
9033
9033พี่น้องผู้ใดสนใจเด้อพี่น้องเด้อโทรมาเลย เป็นแม่นางหน่อยแม่นางหน่อยเนาะหูอยู่พี่น้องหูอยู่ เป็นงัวหน่อยๆแต่ว่าหันหูดิงัวไทย
ว่าไทย
ห้องไว้10,000ก็สิต่อรองกันเอาพี่น้อง เอาว่าไปละบาดนี่ ไผละงัวมาเทรถเพิ่นไป ว่าโอ้ยเกือบเพิ่นแก่ไปตัวนั้นแม่ ตายซื่อๆบาดนี่
ไอ้ยอรถเจ้าของ
งัวมาเสร็จแล้วจูงรถไปบ้านนี้ นี่ เพิ่นมาซื้อไปเลี้ยงนี่เนาะ ซื้อเลี้ยงเกษตรกรซื้อเลี้ยงพี่น้อง มันลูกแรกบ่
จ้างวด
โอ้งัวลูกเดียว
งูลูกเดียวจะเบิ่งเขามัน
ลูกแม่บ่น่ะลูกผู้
อยู่อ่ะ
ลูกผู้
แล้วเบิ่งเขามันน่ะ
ขายเพิ่นจักบาทล่ะ
ผมว่าน้ำลาย18ครับ
โอ้18,000นึงเนาะเอามันก็บ่ลาจ้ะเนาะ บ่ฮอดเศร้าแม่ แต่เก่าก็เศร้าเลยเนาะ18นี่ส่งพร้อมบ่เอาแกงเมื่อเอาเอง
กะแค่เมื่อเอาเองครับ
โอ้แกเมื่อเองเนาะ
แต่นี่มันเราโต้แล้วครับ
โอ้ราคาเพิ่นหันลงมาแล้วเพิ่นต่อลงมาแล้วพี่น้องเหลือราคาขายแล้ว ราคาขาย
แต่เรายัง
บ่
เราว่าเราจะให้ตัวไหน
โอ้ มักด้วยพ่อใหญ่
มัก
พระเจ้ามาเลาะบ่งัวซื้องัว
เป็นหยัง ขึ้นรถไปซื้อเอา
งัวแม่นาง
สมจักว่า ข่อยเว้าแล้วข่อยก็บ่ได้หมดดอก เจ้าสิซื้อเท่าไหร่คู่นี่ เว้านี่โลด เจ้ามักล่ะ
แม่นางเนาะ
ตัวหาเดียวบ่เป็นของเซเว่น
ห้องไว้จักบาทละตา
หกตัวละ16,000
โอ้16,000
มันเหลือสองตัวสุดท้าย
ราคาห้อง ต่อเอาเนาะ
มักตัวใดโต้ค่อยโลด
ต่อเลยเราเลยหายเราเลย
ขายได้ผมจะขายเนี่ย
ตัวละ16,000พี่น้องมันเป็นงัวแดงงัวอันนั้นแม่นาง เพิ่นว่าเพิ่นห้องซื้อๆราคาห้อง บ่แม่นราคาขายเนาะ
ตั้งแต่เขามาให้
เพิ่นว่าราคาห้องบ่แม่นราคาขาย ให้มาโลดให้ขายได้ก็ขายเนาะตาเนาะ
ครับ ต่อหาเดียว
ตัวละ16
เออเอา ต่ออีกก็ได้ มักอยู่บ่
มากก็ต่อเอาเด้อมากก็ได้
ผ่านแล้ว4 เดือนแล้วนี่ตัวนี้
แม่ลูกนี่มันลูกตัวเดียว
ตัวเดียวมันนี่แหละ
โอ้แต่ตัวเดียวนี่16,000มันมีท้องบ่นี่มันมีลูกบ่ในท้องมันห้อยเอมีลูกบ่ในท้องมัน
มีอยู่
มีอยู่ เพิ่นว่ามันมีลูกอยู่ว่าซั่น16ว่าซั่นห้อยนี่แม่
แม่นบ่นี่แม่ลูก
โอ้ ลูก น้อยๆแม่มันได้ลูกจักตัวเหรอ เป็นงัวไทยงัวไทย เนาะนั่นลูกเพิ่นลูกน้อยๆลูกผู้ ลูกสี่แล้วเพิ่นว่า
ซุปใส่เกลือก็ดีครับ
ไปต้มซุปดิ
ต้มซุป
เบิ้ลรถนี่ครับ
จักบาทบ่รถนี่
เพิ่นให้ตัวไล่ละ 4,000 ป่า
4,000
ครับ
12,000บ่
4 4 16เพิ่นให้16
เพิ่งรถ
ผมอยาก
เพิ่งรถด้วยว่ะ
42มาได้บ่
ผมอยากได้อัน
4 4 16ตัวแม่เบิดบ่
แม่เบิดครับ
โอ้งัวแม่เบิด
เพราะว่างัวผู้เบิดแต่ว่าเหลือแต่อัน
เดี๋ยวแต่งัวแม่พี่น้องเป็นงัวไทยซื้อหมองเดียว
ซื้อเบิดเลยเด้อครับ
ซื้อหมองเดียวจบเลยเนาะ
ครับผมอยากได้ตัวละ4,000
ตัวละ 4,500เนาะ
ครับ
ราคานี้ราคายังต่อได้เนาะ
ครับ
ของพ่อยังหึ
ลูกชายคุยอยู่อันผู้นานอะไรครับ
พ่อเขาพ่อยัง
โอ้พ่อใหญ่ไว้ครับพ่อใหญ่ไว้
เบอร์โทรศัพท์เขาเบอร์
แต่ว่าเบอร์บ่อยากนั่นดอกครับ
เบอร์บ่มีเนาะ
ครับบ่ต้องคุยเรื่องเบอร์
โอ้เบอร์บ่มีเนาะแต่ว่าหาถามหาพ่อใหญ่ไผ่เนาะ
อยู่ในตลาดเขาอีกล่ะ
เนาะในตลาดสนใจเพิ่นมาเอารถพี่น้องเพิ่นว่าตัวละ 4,500ว่าซั่น
ลูก
ตัวแม่เบิดพี่น้องพุ่นน่ะ
ลูกหาเงินในแม่
โอ้นี่
นุ่มเลย
แต่ว่าหันมีเบอร์เนี่ยเขาเจ้าโทรรถด้วยเขาเจ้าสั่งรถด้วยนี่
เขามีเบอร์โลดเลยผมมันบ่มี
เขาเจ้าเพิ่นบ่มีเบอร์พี่น้อง
ผมบ่มีโทรศัพท์
เนาะเขาเจ้ามากหัวแมวนี่นะหันเห็นเขาเจ้าเลยซื้อรถแบบนี้ตัวละ 4,500พี่น้อง
4 4 12เนี่ยบ่ได้
4 4 12ว่าติ <laughs> แต่ว่าเพิ่นบ่มีเบอร์โทรศัพท์สองแม่ลูกนี่ 14,500พี่น้องมันได้ลูกเจ้าตัวละตาโอ้เพิ่นเขาจะซื้อไปนับลูกมันเนาะพี่น้อง14,500ว่าซั่นลูกตัวผู้ 14,500นะพี่น้อง14,500เพิ่นต่อรองราคากันอยู่นี่พี่น้องต่อรองราคากันอยู่เป็นงัวไทยเพิ่นมาหาซื้องัวไปเลี้ยงพี่น้อง
เอาเลยไล่ลูกลูกโต
เกษตรกร
มันไม่ค่อยว้าวหรอก
หางัวไปเลี้ยงส่วนงัวมันถูก
ที่เขาจะเอาลูกมันมาเมื่อ
งัวถูกเขาก็หาซื้องัวไปเลี้ยงพี่น้องเพิ่นต่อรองราคากันอยู่
เจอได้กันแล้ว
เป็นแม่ลูกลูกตัวผู้มักจะบ่ละตาเท่าไรละห้องเลยห้องขายเพิ่นจักบาทละ
คนขายบอกกันเท่าไหร่
บ่เป็นแม่ลูก
ห้อง 22
นั่นบ่ อันนั้นห้องไว้ 22 เป็นลูกแรกบ่
อัน
โอ้ อันนี้เด้บัดนี้ แม่นี่เด้บัดนี้
ขายเพิ่นแล้วนี่
ขายเท่าไหร่แม่นี่
ขายเพิ่นอัน 15,500
โอ้ นี่บ่แม่ลูกนี่
แม่ลูก
เพิ่นขายกันแล้วพี่น้อง 15,500 ว่าซั่น อ่ะ ลูกเถิก เขาเจ้าซื้อเอาแล้ว 15,500 ซื้อไปเลี้ยงเนาะ หรือพ่อเลี้ยงเหรอ 15 เนาะ 15,000 หนึ่ง แม่มันก็เป็นสัตว์พร้อมสมแล้ว
มันยังน้อยอยู่ ก็รอบหน้าจังสม แต่ว่ามันขึ้นแล้วนะ
เนาะ ยังเหลือจักแม่บัดที่คนถ้าได้เอานี่
นี่แล้วนี่
แม่นั่น 22 ว่าติ 22 ตัวนี้เด้บัดนี้
ตัวนี้ 19,500
19,500 พี่น้อง
ได้คู่อัน
เนาะ แต่ว่ายังต่อรองได้อีกอยู่ เพิ่นว่า นี่พี่น้อง แม่หมองไง เพิ่นว่าราคายังต่อรอง ของห้อยเพชรเนาะ เบอร์ติดต่อเบอร์
085
085
696
696
73
1173 เด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดอยากได้ก็โทรเข้ามาโลดพี่น้อง มาต่อเอา